เมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งที่เราเดินเดินอยู่เห็นเหมือนยืนรออะไรไม่รู้ก็พอจี้ใกล้เข้าไปปุ๊บ sorry please take photo photo อะไรไม่รู้อะซึ่งก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ควรไปรับถ่ายให้ เพราะว่าบางทีก็ระหว่างที่เราถ่ายให้เขาก็อาจจะมีมุกของมิจฉาชีพ
คือส่วนตัวจี้คิดว่าโอกาสน้อยที่จะมีคนมาทำมิดีมิร้ายระหว่างที่เราถ่ายรูปให้เขา คนส่วนใหญ่ที่ขอให้เราถ่ายรูปให้อ่ะก็คือมีจุดประสงค์ที่ดี ไม่มีอะไรแอบแฝงหรอกหมายถึงส่วนใหญ่อะนะในความรู้สึกจี้อ่ะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละว่าจะยอมเสียเวลา จะยอมเสี่ยงไหมจะยอมเสียมารยาทหรือเปล่า ก็แล้วแต่แต่ละคน แต่ว่าผ่านมาเยอะแล้วเนี่ย แล้วแต่สถานการณ์ดีกว่า ถ้าเป็นอยู่ในเมืองหลวงนักท่องเที่ยวเยอะๆอย่างเงี้ย
อย่า
ที่จะยอมเสียมารยาท
ไม่ใช่แค่เมืองหลวงตามแหล่งท่องเที่ยวดังๆด้วย อย่างเช่นไปนอยชวนสไตล์เนี่ยบอกว่าไม่ใช่เมืองหลวงก็ถ่ายให้ได้หรอเปล่า อันนั้นก็แหล่งท่องเที่ยวดังๆ เราก็เคยทำมาเยอะแล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรไงเขาไม่ได้ขอทุกคนเขาเห็นใครที่หน้าตาแบบว่าเอ้ยคนพวกนี้
คน
ชอบถ่ายอะไรเงี้ยเลยขอให้ถ่ายไง
คนเดินตามมาข้างหลังจี้อ่ะเขาเป็นผู้ชายอ่ะเขาไม่เห็นขอให้ถ่ายเลยแต่พอจี้เดินไปเขาขอให้ถ่ายอย่างเงี้ย
เออ ไอคนเดินตามมาหน้าหน้าฝรั่ง
หน้าตา เป็นคนหน้าตาใช้ได้คือใช้ให้ถ่ายได้
เออเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่เท่าเทียมไงก็ไม่ได้ขอทุกคนอ่ะดันจงใจจะมาขอเราอ่ะก็โดนขอเหมือนกันจากไอ้กลุ่มข้างหลังเนี่ยให้ถ่าย
อ๋อ
เบื่อลองนึกดูนะคือความรู้สึกเนี่ยทำไมเราถึงไม่อยากจะถ่ายให้อย่างกลุ่มเนี่ยคือเขาก็หัวเราะคึกคะนองกันอยู่ใช่ไหมแค่เห็นเราเดินผ่านเนี่ยหันมาบอกว่าถ่ายให้หน่อยได้ไหมอารมณ์มันเหมือนว่านี่คิดแง่ร้ายเองเขาอาจจะอยากแกล้งเราถ้าดูใน TikTok ก็ให้
ใช่เนี่ยคนอื่นเดินผ่านเขาไม่เห็นขอเลยคนเดินผ่านเป็นสิบสิบคนเขาไม่เห็นขอแล้วมาขอเราแปลว่าอะไร
เออ คือเขาไม่มีความกล้าจะขอพวกเดียวกันให้ถ่ายให้แต่ดันจะมาขอเราเพราะเหมือนอาจจะกิตติศัพท์ว่าคนหน้าตาแบบนี้ชอบถ่ายรูปตั้งตั้งใจถ่ายรูปให้ก็เลยแบบว่าอยากจะแกล้งหรือเปล่า
เออ เนี่ยเนี่ยกลุ่มผู้ชายคนเนี้ยเนี่ยที่เขากำลังหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักกันอยู่พอออฟเดินไปปุ๊บอยู่ดีๆก็ยื่นมือถือให้มาถ่ายให้ทั้งๆที่มีคนเป็นสิบสิบคนเดินผ่านอะไรเนี่ยเนี่ยเขาไม่เห็นขอเลย
นึกถึงอารมณ์นะเกิดเขาอยากจะแกล้งเราพอเห็นคนหน้าตาแบบนี้น่าจะชอบถ่ายรูปปุ๊บเขายื่นกล้องให้แล้วหัวเราะคิกคักแล้วเราก็โอ้โหไปตั้งใจถ่ายเขาใหญ่เลยแต่แล้วเขาก็ลับหลังเขาก็คงจะแบบว่า
เห็นไหมใช้ง่าย
เห็นนะโอ้ใช้งานง่ายคนพวกนี้อันนี้นี่คือคิดในแง่ร้ายก็จะเป็นแบบนี้แต่เราถ่ายรูปให้คนอื่นมาเยอะแล้วไงเราก็มันไม่ได้มีอะไรอะถ่ายให้ทำไมไม่รู้
มันเสี่ยงด้วยแหละ
เออคือเราอะเป็นฝ่ายเสี่ยงเองแต่เราอะมันไม่ได้มีแม้แต่ความรู้สึกที่ดีไงก่อนให้ถ่ายอะก็จะพูดดีอะไรดีพอถ่ายเสร็จปุ๊บก็รับกล้องแล้วก็เดินไปอย่างเงี้ยมันน่าถ่ายให้ไหมล่ะ
มันก็ไม่ใช่ทุกคน
เออไม่ใช่ทุกคนมาแต่ว่ามัน
มัน มันเป็นมันเป็นส่วนน้อยแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงไง
อ่าคือคือมัน
ขึ้นอยู่กับว่าเรารับความเสี่ยงนั้นได้หรือเปล่า
ความเสี่ยงมันมากกว่ามันมากกว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้จะทำไปทำไม
จีคิดว่าเรื่องของเรื่องน่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะมีความสามารถในการแยกแยะออกไหมว่า คนนี้ดี คนนี้ไม่ดี คุ้มไม่คุ้ม หรือว่าอยากหรือไม่อยาก คือเรามีความสามารถในการแยกแยะคนได้ถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่มีความสามารถอ่ะ แล้วไม่อยากเสี่ยงอ่ะ
ที่อ๊อฟพูดมาทั้งหมดเนี่ยอ๊อฟไม่ได้หมายความว่าอ๋อฝรั่งนิสัยไม่ดีฝรั่งเหยียดหรืออะไรไม่ไม่เกี่ยวนะมันแล้วแต่คนไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนในโลกมันก็มีโอกาสเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ถูกขอให้ถ่ายให้ก็แล้วแต่ใครว่าอยากหรือเปล่าแรกๆเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะภูมิใจด้วยซ้ำแต่ว่าพอถ่ายไปเยอะๆเป็นสิบเลยก็รู้สึกว่าอืมทำทำไมแล้วก็มีความเสี่ยงอย่างที่จีบอกนะไม่ได้เกี่ยวกับตัวบุคคลหรือเชื้อชาติเกี่ยวกับว่าทำทำแล้วเราไม่อยากจะทำแล้วมันมีความเสี่ยง
มันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคล คือเฉพาะตัวเราเองที่เราไม่ชอบ แต่คนอื่นอาจจะชอบก็ได้ ส่วนตัวจีไม่ใช่ว่าทุกคนไง จีก็ต้องดูคน บางทีให้เราถ่ายเนี่ย โอ้โห แบบหลายช็อตมากอ่ะ อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
เออเออ
อีกรูปนึง อีกรูปนึง โห จนเราแบบร้อนก็ร้อน
ไอ้จัตุรัสแดงมอสโกเนี่ยคนนึงแต่งตัวแบบว่าใส่สูทแต่ว่าน่าจะเป็นพวกสิบแปดมงกุฎมากกว่านะก็มาขอให้จี้ถ่ายให้เงี้ย
เออ ใช่
เออแล้ว
ตอนนั้นจีก็ยัง innocent ไง
เอานึกถึงเพย์บอยหัวเราะคิกคักกับคนอื่นอยู่ดีๆมาขอให้ถ่ายให้อ่ะแล้วคิดว่ายังไงมันน่าถ่ายให้เหรอ
เออ
แต่แปลกนะที่เราเจอแบบเนี้ยมักจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตอย่างตรงนี้ก็ถือว่าใช่ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปที่มันไม่ได้ยอดฮิตกลับจะตรงกันข้ามนะก็คือเขาอ่ะบางคนนะไม่ได้บ่อยหรอกจะเป็นคนบอกว่าให้ถ่ายให้ไหม
มุกเสนอตัวมาถ่ายรูปให้เราอันนี้ก็ก็ไม่ใช่นะ
เราก็ไม่เอาเหมือนกัน
เพราะว่าบางทีอ่ะ วันนั้นที่ไปเอเบเนียน่ะ แล้วมีคนอียิปต์อ่ะ มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ก็คือว่าเขาต้องการให้เราถ่ายรูปให้เขา เขาก็เลยเสนอตัว ก็ได้ ก็ก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่แค่ว่าให้รู้ว่า อ๋อเป็นมุกนึง
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าไม่ต้องยุ่งอ่ะดีที่สุดโดยเฉพาะถ้าเกิดใครแบบว่าเดินทางคนเดียวหญิงเดี่ยวท่องโลกหรืออะไรเงี้ยนะมันก็ต้องรักษาความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนใช่ไหมยกเว้นอยากจะคุยอยากจะอะไรก็ก็แล้วแต่แต่ละคน
เนี่ยเนี่ยไอ้กลุ่มพวกนี้แหละ เราต้องระวังกระเป๋าดีๆ แบบว่าประมาณว่าเผื่อแค้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องยอมทำตามเพราะกลัวกลัวพวกนี้แค้นใช่ไหม
กลุ่มนี้มาคิกคักอีกแล้วอ่ะ มันเป็นบ้าหรือเปล่าวะ